สวัสดีครับบ่ได้ป้ากันเมินขนาด วันนี้ทีมงานดั้งเดิมเก่าแก่ครับ ได้ถึงเก่าถึงแก่ก็คือปัดนะครับ ครับผมสามคน ป้ากันมาใจต้นไม้ที่ปลูกไว้ของนะครับนี่ฮะแต่มันนี่ก็ปลูกเนาะมันเดี๋ยวคือหันต้นทีๆหน่อย อันนี้ต้นงิ้วที่ผมมาปลูกคราวแล้วครับ แต่บ่บอกใครลักมาปลูกคนเดียว หนึ่งสอง สามวันหน้าผมจะมาถ่ายพอมันใหญ่ก็มันจะรอดก่อนนะครับ ใหญ่มันใหญ่รอดบ่รอดเนาะใกล้ๆหนองนี่นะครับ ใกล้หนองห้วยหัวนานี่นะครับ
ขึ้นไปทางเพศง่ายเหรอ ไปขึ้นขึ้นนี่ยากเหรอ
ไปทางใด
โอเคว่าป้านมันขึ้นทางนี้ยากป้านมันจะอ้อมที่หัว
เปลี่ยนจะวิทย์กับพวกเนี้ย
<laughs>
มันนั่นชำนาญเส้นทางคนละคนละอย่าง
คนละแบบกัน
เออ
เดี๋ยวจบเดี๋ยวอ้อมลงมาหาเตียนต้องนะ
อ่า ที่นางอำเภออันนั่นท่านกะ
เดี๋ยวนี้จะปิกไปอ้อมบุญเหมือนกัน
<laughs> แต่เขาก็ไปเนี่ยกะ
อ๋อข้าจะไปปัดจะไปพุ่นอ๋อได้ได้ได้ นะครับจะแยกทางกันชั่วคราวเดี๋ยวไปปะกันข้างในครับ ผู้ชำนาญการไปคนละแบบ เอาละครับสั้นๆพอต้นไม้แล้วก็บรรยากาศนี่ ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่สองเดือนพฤศจิกาครับ ก็มากันแหมรอบหนึ่งนะ
น้ำเต็มหนองอยู่
น้ำยังมีเยอะแยะอยู่นะครับลงไปสักประมาณห้าสิบเซน จาก ตัดปากน้ำล้นมานะเอาละครับเดี๋ยวจะเข้าไปทางในไปถ่ายทางในแหมนะครับสวัสดีครับ